สวัสดีครับ อยู่กับผมปุ้ยออโต้ฟันนะครับ ด้านข้างผมนี่คือ New MG ZS EV นะครับ รถไฟฟ้าจากทางค่าย MG นั่นเอง วันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังว่า 4 จุดเด่นของ New MG ZS EV มีอะไรกันบ้างครับ จุดเด่นแรกนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะครับ New MG ZS EV เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้าเนี่ยตัวกันชนหน้าและกระจังหน้าเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นแบบกระจังหน้าแบบปิด ซึ่งทาง MG เนี่ยเรียกว่าเป็นแบบ Grilled Design นั่นเองนะครับ ก็จะเสริมไปกับเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวนี้พอเป็นกระจังหน้าแบบปิดแล้วเนี่ยตามสไตล์ของรถไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของการต้านลมเนี่ยก็จะลดน้อยลงด้วยนะครับ นอกจากนี้เองก็ยังมาพร้อมกับระบบไฟที่เป็นระบบไฟ LED นะครับ ไฟหน้าเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ รวมถึงการเปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วย และก็ยังมีลูกเล่นที่เป็นตัวไฟ Daytime Running Light อยู่ภายในโคมอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เองก็ยังมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ ซึ่งการดีไซน์ของตัวล้อเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Aero Wheel Cover นะครับ ก็จะเสริมกับเรื่องของอากาศพลศาสตร์นั่นเองครับ และนอกจากนี้เองก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง 360 องศานะครับ กระจกที่เป็นแบบพับไฟฟ้า รวมถึงตัวหลังคาที่มี Panoramic Sunroof นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เป็นราวหลังคาติดตั้งมาให้ด้วยครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะครับ แน่นอนว่าตัวไฟเองเนี่ยก็เป็นระบบไฟที่เป็นระบบ LED นะครับ ติดตั้งมากับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกับตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนั่นเองนะครับ ตัวกันชนท้ายเนี่ยก็ยังมีลูกเล่นในส่วนของสี Piano Black ที่ติดตั้งมา ซึ่งรับกับดีไซน์ของกันชนด้านหน้านั่นเองนะครับ ฝาเปิดกระโปรงท้ายเนี่ยก็ดีไซน์มาเป็นแบบทรงสปอร์ตเลยนะครับ สามารถกดไปที่บริเวณโลโก้ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเปิดตัวกระโปรงท้ายขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ากว้างขวางนะครับ ตัวเบาะด้านหลังเองก็ยังสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกครับ จุดเด่นที่2นะครับนั่นคือเรื่องของดีไซน์ภายในนะครับ เข้ามาภายในตัวรถเนี่ยจุดแรกเลยที่เราสัมผัสได้ก็คือตัว Panoramic Sunroof ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเสริมบรรยากาศภายในตัวรถนะครับ การที่มี Panoramic Sunroof ติดตั้งมาให้แบบนี้นะครับ นอกจากนี้เองนะครับ ด้านหลังเองก็ยังมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ และก็ยังมีพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนอีกด้วยนะครับ ซึ่งเขาให้มาทั้งที่เป็น Type A และ Type C เลยนะครับ ตรงกลางตัวนี้ก็ยังมีที่เท้าแขนมาให้นะครับ พร้อมยังมีลูกเล่นที่สามารถใส่แก้วน้ำบริเวณตรงที่เท้าแขนได้อีกด้วยนะครับสำหรับดีไซน์ภายในด้านหน้านะครับ ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวคอนโซลตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นลูกเล่นที่เป็นลวดลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็จะถูกตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เสริมความสปอร์ตภายในตัวรถได้อีกนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วนะครับ ซึ่งรองรับเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย รวมถึงระบบปฏิบัติการ iSmart นะครับที่เป็นจุดเด่นของทางค่าย MG เขาเลยนะครับที่ติดตั้งมาให้ตรงนี้นะครับ และบริเวณด้านหน้าคนขับนะครับก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะดิจิตอลขนาด 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถดูสถานะการขับขี่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ หน้าจอคมชัดเลยครับสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับเขาก็ยังให้พอร์ต USB ที่เป็นทั้ง Type C และ Type A มาอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ นอกจากนี้เองก็ยังรองรับตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบ Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ ตัวปุ่มควบคุมต่างๆนะครับบริเวณที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็ยังสามารถเป็นคีย์ลัดที่เราจะเข้าไปปรับโหมดการขับขี่นะครับ ระบบ KERS รวมถึงสถานะของแบตเตอรี่เนี่ยกดเป็นคีย์ลัดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็การควบคุมตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยลักษณะของการควบคุมเนี่ยก็จะควบคุมได้ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เราหมุนตัวเกียร์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ R เกียร์ N หรือเกียร์ D นะครับ ในกรณีที่เราจอดเราก็แค่กดตัว P ลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการควบคุมระบบเกียร์ของ New MG ZS EV ครับ จุดเด่นที่ 3 นะครับ นั่นคือเรื่องของสมรรถนะตัวรถนั่นเองนะครับสำหรับ New MG ZS EV นะครับก็มากับพละกำลัง 177 แรงม้านะครับ และก็ให้แรงบิดสูงถึง 280 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าตัวรถเนี่ยมีความแรงแค่ไหนก็ต้องบอกเลยครับว่าความเร็ว0ถึง100เนี่ยทำได้อยู่ที่ 8.6 วินาทีเท่านั้นเองครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ถูกติดตั้งมานะครับก็จะมีขนาด 50.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยวิ่งได้ระยะทางสูงถึง 403 กิโลเมตรเลยนะครับตามมาตรฐาน NEDC ส่วนเรื่องระบบการชาร์จนะครับตัวนี้ก็รองรับการชาร์จทั้งแบบ AC และ DC นะครับซึ่งการชาร์จด้วยระบบ AC นะครับผ่านตัว MG Home Charger เนี่ยจาก0ถึง 100%เนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 7 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ ส่วนการชาร์จ DC ที่เป็นไฟกระแสตรงนะครับ ก็ตั้งแต่แบตเตอรี่ 30%ถึง 80%เนี่ยใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นเองครับ และนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีฟังก์ชันที่เสริมมาเป็นพิเศษนะครับ นั่นคือระบบ V2L นะครับ เราสามารถจ่ายพลังงานจากตัวรถเนี่ยไปสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ได้อีกด้วยนะครับ จุดเด่นที่ 4 นะครับ นั่นคือเรื่องของระบบความปลอดภัยนั่นเองนะครับ New MG ZS EV เนี่ยต้องบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มจริง ๆ นะครับ เขามาพร้อมกับระบบ Advanced Synchronized Protection System ถึง 20 ระบบเลยนะครับ ก็แน่นอนว่าระบบความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ยอย่างพวก ABS ระบบ EBD ระบบ EBA หรือว่าระบบ Traction Control เนี่ยตรงนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว มันเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ แต่จุดเด่นๆ ของความปลอดภัยที่ New MG ZS EV มีให้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็น ADAS นั่นเองนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีตัวกล้องที่จะใช้จับสัญญาณด้านหน้าตัวรถนะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็จะมีระบบ Traffic Jam Alert ด้วย เป็นการตามรถคันหน้าในความเร็วต่ำอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเตือนการชนด้านหน้ามาด้วยพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างเองก็จะมีเรื่องของตัว Blind Spot Warning นะครับติดตั้งมาให้ มีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ และก็ยังมีระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนอีกด้วยนะครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับก็ยังมาพร้อมกับความปลอดภัยที่เป็น Rear Cross Traffic Alert นะครับ ระบบเตือนขณะถอยหลังนั่นเองนะครับ และยังมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังที่ติดตั้งมาให้ถึง 3 จุดอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเสริมความปลอดภัยกับระบบกล้อง 360 องศาที่ติดตั้งมาให้ด้วยครับ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งอยู่ใน New MG ZS EV ที่มีมากถึง 20 ระบบนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 4 จุดเด่นของ New MG ZS EV นะครับรถไฟฟ้าจากทางค่าย MG นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่สนใจนะครับเขามีแคมเปญพิเศษมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%นาน 48 เดือนนะครับ และยังฟรี MG Home Charger จำนวน 1 ชุด พร้อมฟรีค่าติดตั้งไปด้วยนะครับ และฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบคุ้มครอง 1 ปี ฟรีสาย V2L จำนวน 1 ชุด ฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะเวลานาน 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร และยังพิเศษด้วยเงื่อนไขการรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรด้วยนะครับสำหรับ New MG ZS EV นะครับมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่น ในรุ่น D ราคาอยู่ที่ 949,000 บาทนะครับและรุ่นท็อปที่เป็นรุ่น X ราคาอยู่ที่ 1,23,000 บาท และทาง MG เองนะครับก็ยังมีการรองรับสถานีชาร์จที่เป็น supercharge นะครับมากกว่า 120 แห่งทั่วประเทศอีกด้วยครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าทางแบรนด์ MG เนี่ยกับประเทศไทยเนี่ยอยู่กันมาถึง 10 ปีแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยทาง MG เองก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านรถไฟฟ้าเลยนะเขาจำหน่ายรถไฟฟ้ามายาวนานถึง 4 ปีนะครับมีการส่งมอบรถให้ลูกค้าไปกว่า 8,000 คันแล้วนะฮะทำให้ New MG ZS EV เนี่ยถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยครับ